สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสถานที่หนึ่งอย่าเพิ่งแปลกใจดิฉันไม่ได้มาเที่ยวบ้านญาตินะคะ อันนี้เป็นสวนสัตว์ค่ะ แต่ว่าจะเป็นสวนสัตว์แบบไหนยังไงเดี๋ยวตามเข้ามาดูเลยค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนสัตว์กันสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่กิติพงษ์จารุธานินค่ะ เป็นเจ้าของ Home Zoo แห่งนี้นะคะ สถานที่แหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในบ้านค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยววันนี้
ค่ะ
ชมครบทุกอย่างเลยนะ
ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนจะไปชมอย่างอื่นนี่ก่อนเลย มาแล้ว
ครับเจ้า
หน้าสลอนเลยอ่ะ
ครับเจ้านี่ชื่อแตงโมนะฮะ เป็นเต่ายักษ์บอร์เนียว
อ๋อ
นะเป็นเต่าน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับ3 ของโลก
โอ้ยคุณผู้ชม
ชอบกินเปลือกแตงโม
อ๋อกินเปลือกแตงโม
ครับ
อันนี้คืออาหาร ที่
ใช่ฮะ
น้องเต่าจะได้กิน
กินผลไม้ทุกชนิดนะฮะ แล้วก็เนื้อ
ค่ะ
กินปลา
อืมโหตัวใหญ่มากอะ
กินอาหารเม็ด
อย่างนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้น่าจะสัก50ฮะเพราะว่าผมเลี้ยงมา40 ปี
โอ้โห
แล้วตอนที่มามันก็โตระดับหนึ่งก็น่าจะสัก10 ขวบมาแล้ว
ก่อนจะไปชมถามนิดนึงว่า สัตว์ที่เลี้ยงอยู่ในบ้านเราทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ครับ
ถูกกฎหมายใช่ไหมคะ
ถูก อันต้องถือว่าถูกไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมายนะโอเค
นะฮะเพราะว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เริ่มต้นมาเมื่อ 30-40 ปีก่อน
ค่ะ
ซึ่งในยุคสมัยนั้นกฎหมายสัตว์ป่ามัน ไม่เหมือนในปัจจุบัน
อืม
แล้วพอมีการเปลี่ยน กฎหมายสัตว์ป่าใหม่ สัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เดิมเนี่ยฮะเราก็ต้องไปแจ้งครอบครองให้กับที่สมัยนั้นจะเป็นกรมป่าไม้เขาก็จะออกใบครอบครองให้เรา
ค่ะ อ๋อ
ฮะ ซึ่งใบนี้ก็เปรียบเสมือนว่าใบรับรองความถูกต้องในสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่แต่ว่า
อืม สำหรับสัตว์ที่เราครอบครองอยู่
ครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถจะซื้อขายได้
อืม ค่ะ
ซื้อขายเปลี่ยนมือไม่ได้ก็มีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงมันไปเรื่อยๆจนมันหมดอายุขัยไป
อืมอ๋อก็คือตอนนี้ทุกอย่างในนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
นะ
เป็นสัตว์ที่มีใบรับรองเรียบร้อยจากทางกรมป่าไม้
ใช่ ครับ ครับ
เพราะเราเลี้ยงมานานแล้วเนาะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าใครคิดจะไปซื้อมาเลี้ยงใหม่นี่ทำไม่ได้นะคะ
ส่วน ครับเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
คือสัตว์เนี่ย <coughs> มันจะมี ตอนนี้สัตว์ก็จะแบ่งเป็น2พวกคือสัตว์ในสัตว์ไทยนะ
ค่ะ อืม
ซึ่งสัตว์ไทยตอนนี้เรียกว่าแทบทุกชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไปหมดแล้วนะแล้วอีกประเภทหนึ่งเขา
ค่ะ
เป็นสัตว์ต่างประเทศซึ่งเรียกว่าสัตว์เอ็กโซติก
สัตว์เอ็กโซติก
ซึ่งตอนนี้กฎหมายใหม่เพิ่งออกมาและกำลังกรมป่าไม้กรมอุทยานนะฮะกำลังจะให้แจ้งครอบครองในอีกเดือน2เดือนนี้ฮะก็จะเริ่มแจ้งครอบครือง
อ มทยอยจ้าง
ซึ่ ง หลักการก็คือเหมือนกับสมัยที่เปิดให้แจ้งสัตว์ไทย
อืมค่ะ
คือใครที่มีก่อนตอนนี้ตอนที่กฎหมายกำลังออกก็ไปแจ้งครอบครองไว้เขาก็จะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเราเลี้ยงมาก่อนเขาก็จะให้ความคุ้มครองตรงนี้
จด แล้วต่อไป <coughs> เขาก็จะรับรองสัตว์ที่เรามีอยู่
อืม
แต่ถ้าหลังจากนั้นหลังจากพ้นเขตอะไรแล้วใครมีมาเพิ่มอะไรนี้ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ผิดกฎหมายละ
ค่ะฉะนั้นต้องตามเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะใครอยากจะเลี้ยงต้องรู้ต้องศึกษาด้วยไม่ใช่นึกอยากจะไปซื้อมาเลี้ยงก็มาเลี้ยงเลยนะไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะพี่กิติพงษ์เริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
ได้ครับ ด้านหน้านี้
ตรงนู้นเหมือนจะเห็นออกมาโชว์ตัวอยู่บนสนามหญ้าแล้วน่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาด้านนี้ก่อนฮะเพราะด้านนี้
เอาด้านไหนคะ ไป
กรงลีเมอร์มาลูกมา
ลีเมอร์คุณผู้ชม
ครับ อ้าว
โอ้ย <laughs> อันนี้คือเขาจะทานพวกพืชผักและ
ผัก
ผลไม้เป็นหลักใช่ไหมไปแล้วไปแล้ว
ผลไม้ สามตัวนี้เป็นพ่อแม่ลูกกัน
อ๋อเหรอคะ
นะ
อันไหนลูกล่ะ
ลู
นี่ไหม
กอยู่ข้างบนละ
อ๋อตัวนู้น ตัวลิงเนาะอุ้ย
ลีเมอร์เป็นสัตว์ตระกูลลิงนะฮะแต่ว่าเป็นลิงโบราณ
อืม
จากแอฟริกา
ค่ะเผื่อน้องๆหนูๆดูอยู่นี่เป็นลิงชนิดหนึ่งนะคะเป็นตระกูลลิง
ครับ อ้าว
อ้อยนี่เขามารออยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
เอาเปล่า <laughs> อ้าวกินเปล่า
นี่คือก็จะเดินเล่นกันแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ฮะ คือตัวไหนที่ ไม่ดุร้ายเราก็จะปล่อยให้มันออกมาเดิน
ทำไมถึงชื่นชอบเต่าเป็นพิเศษคะพี่กิติพงษ์เห็นจากที่ดูตามเฟซของพี่นี่เลี้ยงเต่าเยอะมากอันนี้ใหญ่ไปไหมอ่ะ
ครับ
ได้ไหมอ่ะ ห้ามกัดมือเขานะ
ผมว่าเต่าเป็นสัตว์ที่น่าสนใจแล้วก็ในยุคสมัยที่ผมเริ่มเลี้ยงนะฮะมัน ไม่มีใครเลี้ยงนะฮะ
ค่ะ
มันก็เลยรู้สึกมันท้าทายดีทำอะไรที่คนอื่นยังไม่ได้ทำ
อือหือ
แต่ทุกวันนี้เต่ากลายเป็นสัตว์ยอดนิยมและเป็นสัตว์เลี้ยงที่ ได้รับความนิยมมาก
อืม อย่างนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรอะคะ
นี่พันธุ์รัศมีดาราจากแอฟริกา
อ๋อแอฟริกาเต่าบก
เต่าบก
ค่ะ
เต่าบกขามันจะเหมือนขาช้าง
อ๋อเราสังเกตได้จาก
คือจะเป็น คือเป็นท่อน
เท้าใช่ไหมคะ
ครับถ้าเต่าน้ำมันจะมีพังผืดเหมือนตีนเป็ดระหว่างนิ้ว
อ่าไหนไหน
ซึ่งเต่าพวกนี้ถ้าเอามันไป
ขอจับบ้างนะ
โยนลงในน้ำในบ่อแป๊บเดียวก็จมน้ำตายเพราะมันว่ายน้ำไม่
อืม บางคนอาจจะไม่เข้าใจเห็นคนซื้อเต่าปล่อยลงแม่น้ำไม่รู้ว่าเป็นเต่าบกหรือเต่าน้ำ
ได้ ครับ ครับ ใช่ฮะก็
อยากทำบุญก็ต้องดูด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
เย้ นี่มีนกด้วยอันนี้
นี่เขาเรียกนกพิราบหัวมงกุฎฮะเป็นนกพิราบที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ว้าว คุณผู้ชมนี่ไม่ใช่ไก่ฟ้าหรืออะไรนะคะพิราบนะคะพิราบหัวมงกุฎเคยได้ยินแต่ชื่อ นี่เห็นตัวจริงวันนี้นี่เอง
นี่มาจากเกาะนิวกินีฮะนิวกินี
ว้าว
ปาปัวนิวกินี
นี่ไม่ต้องไปถึงปาปัวนิวกินีเลยนะคะ เราจะเห็นตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เหมือนได้เดินในป่าธรรมชาติเลยอ่ะคุณผู้ชม
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาอ่ะเดี๋ยวผมเรียกมาใกล้ๆมานี่มา
เฮ้ยงวงเงียมาแล้ว
เอานี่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  งวงเงียงเงีย เอา
เม่นเผือก
อันนี้เขาเรียกเม่นยักษ์แอฟริกาเผือกฮะ
เม่นอะไรอะคะ ว้าว
เป็นเม่นที่ มีกำเนิดในแอฟริกา
ค่ะ ยัง
ถือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป <laughs> แหมขี้โกงเอานะเอานะ
ได้แล้วไม่อยู่หรอกไปดีฝ่าเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมหายจ้อยไปเลย
ไปแล้ว
อ๋อ เฮ้ย ดุไหมคะ
ไม่ดูฮะ ลักษณะเด่นของมันนะฮะเดี๋ยวมันจะแลบลิ้นสีน้ำเงินออกมาให้ดูอ่ะโชว์ลิ้นเร็วลูก
อ๋อ
เร็ว
ตัวใหญ่อะ
เร็ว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 
คนละเรื่องกับจิ้งเหลนที่บ้านเราเลยนะคะ
อ่ะโชว์ลิ้นหน่อยเร็วเร็วเร็ว
จะตัวนิดเดียว
อย่าทำเสียหน้าลูกเร็ว ออกมาแล้ว อ่ะ
นี่ไง
เนี่ย
อ๋อลิ้นเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินอมดำนิดนึงใช่ไหมคะ
สีน้ำเงิน ครับ มันเลยชื่อ blue tongue skink แปลว่าลิ้นจิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงิน
บูทัง ค่ะถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดไหมคะเนี่ยหรือว่า
อยู่ในกลุ่มใหญ่ที่สุดฮะ แต่ชนิดนี้ยังไม่ที่สุดมีตัวที่ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อีก
แต่ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
แล้วอยู่อย่างนี้เขาไม่หนีไปไหนใช่ไหมคะเขาจะอยู่ตามโขดหิน
ไม่หนีฮะเพราะว่า จิ้งเหลนมันไม่สามารถที่จะปีน เพราะว่าขามันสั้นเล็บมันสั้น
อืม
มันจะไม่เหมือนกิ้งก่า
อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมเท้าเขาจะสั้นๆแบบนี้
คือเป็นสัตว์เดินพื้น
ค่ะ วิ่งตามพื้นเอาไม่ปีนไม่ปีน
ครับ
ปิกมี่ ปิกมี่เป็น
เป็นนกคัสวารีพันแคระ
คาสวารีแคระนะคะ
เดี๋ยว ลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไฮ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะ มานี่มาปิกมี่มานี่มา เอา เดี๋ยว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 
ปิกมี่หิวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยค่ะถ้าได้มาเยี่ยมชมที่
เอาเร็ว
Home zoo เราจะเห็นบรรยากาศ เป็น ความผูกพันระหว่างคนเลี้ยงนะคะกับ สัตว์ที่อยู่ในบ้าน
อ้าวคุณสุภาพ
อ๋อ
ตัวนี้ชื่อคุณสุภาพเพราะว่านิสัยมันสุภาพเรียบร้อย อ้าวจะเบาๆเบาๆลูก
คุณสุภาพอ้าวเพิ่งชมว่าเรียบร้อย
<laughs>
หิวเหรอคะมากันใหญ่เลยทีนี้ ในนี้อยู่รวมกันเยอะแยะไปหมดมีอะไรบ้างอะคะพี่กิติพงศ์
เดี๋ยวผมจะ
เริ่มจากทางไหนดีเนี่ยดิฉัน
ตรงนี้ฮะ
เพียบเลยอะ
ตรงนี้มันจะมีเต่ากาลาปากอสกำลังเดินมาละ
คุณสุภาพก็รออยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อน
<laughs> อันนี้เราเลี้ยงรวมกันได้เขาไม่ทะเลาะกันเลยใช่ไหมคะ
ไม่ฮะคือเราต้องแบ่งตามประเภทที่อาศัยของมัน
ค่ะ
คือสัตว์ในกลุ่มนี้เป็นสัตว์ที่ชอบแห้ง
อ๋อคือลักษณะนิสัยการดำรงชีวิตคล้ายๆกันเราก็จับเขาอยู่รวมกันได้
ใช่ฮะ
อืม
พวกนี้เป็นเต่าบกทั้งหมด นกตัวนี้ชื่อว่านกเลียนะฮะ นกเลีย
นกเลีย
ไม่ใช่นกกระจอกเทศนะฮะ
อ๋อตอนแรกเข้าใจว่าเป็นกระจอกเทศไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะเป็นนกกระจอกเทศพันธุ์แคระ
ต่างกันยังไงคะ อ่า
คือมันเล็กกว่ากระจอกเทศประมาณ3เท่า
ค่ะ
แค่นี้ถือว่าโตสุดละสำหรับนกเลีย
นกเลียนะคะ
ฮะ
ก็เป็นนกสายพันธุ์ต่างประเทศ
แล้วไม่ดุ ครับถ้านกกระจอกเทศจะนิสัยดุร้ายฮะ
สุภาพหันให้ดูหน่อยค่ะขอดูหูหน่อยแล้วขอดูใบหูนิดนึงนี่
และนี่เป็นหนูน้ำยักษ์ชื่อนูเทรียฮะนูเทรีย
นูเทรีย
ครับ
แต่ขาคู่หน้านี่คือจะเป็น
ไม่จับเป็นมือเหมือนจับ
ไว้จับ แต่ขาหลังจะเป็นพังผืดนะคะคุณผู้ชม
ไว้ฮะไว้สะดวกในการว่ายน้ำ
อ๋อ
ขออีกคนละชิ้น อ้าวคนละชิ้นแล้วจบ
<laughs> คนละชิ้นละจบ
อ้าวเจ้าหนูขาว
ไม่เห็นไม่เห็น
ตัวนี้ตัวพ่อตัวผู้ตัวเดียว
อ๋อ
เอามานี่มา
ตัวนู้นยังงงๆอยู่เลย นี่มาทางนี้แล้วค่ะ
เอานี่
อย่าแย่งอย่าแย่ง อันนี้เราจะลงไปใน
ลงมาได้เลยครับ
กรงเต่าค่ะ
อ่ะ
คุณผู้ชม
แต่ละตัว
ดิฉันจะมีโอกาสอยู่ใกล้ๆเต่าที่
เหยียบได้ขี่ได้เลยครับพวกนี้แข็งแรงมาก
ว้าว ขออนุญาต
ได้ โอ๊ตนะ
ชื่ออะไรนะคะ
ตัวนี้ชื่อโอ๊ตครับ
โอ๊ต
อ่ะ
ขี่ได้จริงเหรอ
ได้สบายมากนั่งเลย
รับน้ำหนักได้ใช่ไหม
ได้ฮะ
อย่ากัดขาฉันนะ ว้าย ในชีวิตนี้เพิ่งเคยได้ขี่เต่า
<laughs>
โอ้ยเด็กๆมาแล้วจะได้เข้ามาดูอย่างนี้ไหมคะ
ใช่
อืม
มาขี่เต่ามานั่งเต่ามาป้อนอาหารเต่า
ค่ะ
คือตอนนี้เราจะบอกให้คนที่มาเนี่ยเตรียมผักผลไม้มาด้วยเพื่อจะได้
ตื่นเต้นจัง อ๋อ
มาเลี้ยงสัตว์
อืมแต่คนจะขี่นี่กลัว
<laughs> แต่เด็กๆชอบมากฮะเพราะนั่งแล้วมันพาเดินได้เลย ดูนกคัสวารีใกล้ๆฮะ พวกนี้ดุร้ายฮะ
ค่อนข้างดุนะคะ ค่อนข้างดุ
เดี๋ยวไม้ไปไหนแป๊บนึง
ซึ่งในความ เป็นจริงเนี่ยเราจะไม่เจอเขาในธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าไม่ใช่นกในประเทศไทยนะคะ เขาจะโมโหง่ายอะคะ
ฮะนี่มันขี้หงุดหงิด
อืม
แต่ธรรมดาถ้าผมลงมาไม่เป็นไรแต่ว่านี่คุณแปลกหน้า
อ๋อนี่คนอื่นด้วยเห็นคนอื่นด้วย
แต่ตัวนี้มันช่วยป้องกันงูเหลือมแล้วก็ป้องกันตัวเงินตัวทอง คือเหมือนกับมันเป็นยามเฝ้า
อ๋อ ค่ะ
ในโซนนี้
เฝ้าตลิ่งเนี่ยนะ
ครับ
ความอันตรายเขาอยู่ที่ไหนอะคะเล็บหรือปีกคะ
เล็บนะฮะ
เล็บ
เล็บเท้าจะยาวมากเหมือนใบมีดเลย
โอ้ค่ะ
ยาวได้ถึง 7-8 นิ้ว ซึ่งเวลามันกระโดดเตะเนี่ยมันก็เหมือนมันกรีดท้องเราใช่
บาด อืม
อันนี้เพื่อความไม่ประมาทเราก็ตัดเล็บมันตั้งแต่เล็บ
ค่ะ
ซึ่งไม่มีผลในการดำรงชีวิต
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเรา ลูก ข้างนี้อันนี้ เข้ามาใน คอกฟลามิงโก้แล้วครับ
ฟลามิงโก้
ปิกมี่นำทางเลยลูกไป
อันนี้เขาเป็นพนักงานต้อนรับนะคะปิกมี่
นำทางไปไหน
เป็นคาสวารี่พันแคระ เอาจะตามกะละมังแน่ๆเลยอย่าพึ่งเอาคืนค่ะ
เดี๋ยวพอ
เดินมา ตะไกลเลยอะ จากเลี้ยงแฮมสเตอร์พอเห็นตัวนี้แล้วอยากเลี้ยง
แฮมสเตอร์ยักษ์ กำแน่นๆแรง
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
มันเยอะไม่ต้องกลัว
โอ้โห
มันเป็นสัตว์ที่
นี่กินทั้งซังเลยเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวสิค่อยๆเอา
ค่อยๆนะครับ เป็นสัตว์ฟันแทะที่ฟันแข็งแรงมาก นี่ค่ะคุณผู้ชม กินหมด
สังเซิงไม่เหลือ
ซังข้าวโพดก็กินนะคะ เอาเคี้ยวอยู่เอาเคี้ยวอยู่ แล้วอย่างฝูงฟลามิงโก้อย่างนี้เราไปได้มาจากไหนอะคะพี่กิติพงศ์
ฟลามิงโก้นี่เป็นนกที่เพาะในบ้านเราบ้านเรามีนักเลี้ยงที่เก่งมากฮะซึ่งเขา
อันนี้ อ๋อ ค่ะ
เพาะฟลามิงโก้ได้ที่เป็นร้อยๆตัวเลย
อือหือแล้วนี่คอกเดียวกันหมดไหมคะที่มาเนี่ย
ไม่ฮะนี่ทยอยซื้อเพราะว่าพวกนี้ราคาสูง
อืม
คือทยอยเก็บสะสมทีละตัวสองตัว
ค่ะ สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ยืนนิ่งๆเอายืนให้มันเอาให้มันถูกท่าหน่อย
<chuckles> โอ้ คือเขาจะมาอ้อนอยู่ตัวเดียวเลยนะคะตัวอื่นเขาจะไปอยู่ด้วยกันแต่มีตัวนี้แหละมาวนเวียนอยู่ใกล้พี่กิติพงษ์อ่ะ
นะ คือทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ยมันจะมาอยู่กับเรา
อืม ค่ะ
จนเราออกไป
ค่ะ อืมอายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตัวนี้7 ปี7 ปีแล้วฮะ
7 ปีแล้ว
7 ปีถือว่าใหญ่ฮะสำหรับ
ค่ะ
ฟลามิงโก้
เสียงดังด้วยดังกว่าเพื่อนเลยเธอ ตัวผู้ตัวเมียคะอันนี้
ตัวเมียฮะตัวเมียฟลามิงโก้ตัวผู้จะสูงใหญ่
อืมมีหน้านะ อ๋อตัวนู้น
กว่ามาก คือถ้าเทียบกัน มานี่มา เร็ว ทำไม รำคาญเจ้าอ้วนเหรอ
มีความขี้อิจฉากันเล็กน้อย
เอารำคาญเจ้าอ้วน เดี๋ยวในนี้มีตัวพิเศษอยู่ตัว
ไหนไหนไหน
เรียกว่าเต่ามาตามาต้าเต่าที่เหมือนก้อนหิน
อันนี้
เห็นไหมฮะ
ค่ะ หัวเขาจะแบนๆ
ใช่
อืม
เดี๋ยวผมเขี่ยให้ดู
อาจจะมองไม่ค่อยชัด
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวรอตรง
เดี๋ยวให้พี่กิติพงศ์ปลุกเขาหน่อยดีกว่า
อ้าวโชว์ตัวหน่อยเร็ว
อ๋อ โอ้ยหน้าตาเหมือน ในการ์ตูนที่เป็นพวกมังกรโบราณอะไรแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยเพราะว่าเวลาลงไปอยู่กับพื้นที่มันจะขุ่นๆหน่อยแทบจะมองไม่เห็นเลยคุณผู้ชม
พวกนี้มันใช้การพรางตัวรอให้ปลาเข้ามาใกล้แล้วก็
ค่ะ
ฮุบกินฮะคือมันไม่จำเป็นต้องไป ว่ายตามไล่ปลา คือจะอยู่กับที่รอให้เหยื่อมาเอง
อืม อุ้ยลืมดูอันนี้
นี่จระเข้แคระฮะ
นี่
จระเข้ไคแมนแคระเป็นจระเข้พันธุ์เล็กที่สุดในโลก
เห็นนอนนิ่งเกือบผ่านเลยนึกว่าขอนไม้ไม่ใช่นะคะเป็นจระเข้พันธุ์แคระที่สุดในโลกเหรอคะ
ครับ
อันนี้โตเต็มวัยแล้วใช่ไหมคะ
เต็มที่แล้วฮะเป็นพ่อแม่พันธุ์ละ
เต็มที่แล้ว
แล้วพวกนี้เป็นจระเข้ที่อยู่ในป่ามันจะไม่ต้องการพื้นที่น้ำเยอะเหมือนกับจระเข้ทั่วไป
ค่ะ อ่าฮะ
คือมีเป็นแอ่งเป็นอะไรแค่นี้มันก็โอเคละ
เขาก็อยู่นิ่งๆของเขาแบบนี้ ไปค่ะ
เชิญข้างบนครับ
ไปข้างบนกันดีกว่า
ครับ
มองฟลามิงโก้จากมุมสูงก็ได้ด้วย
ครับ
สวยงามมากๆมาค่ะไปดูจระเข้เผือกกัน
เลี้ยงมา19 ปีแล้ว เหยื่อมันเล็กไป ธรรมดาตัวนี้จะกินโครงไก่
เขา อ๋อนั่นไงนั่นไงกินแล้ว
เดี๋ยวดูตะโขงกินนะครับ
ดูตะโขงมั่งค่ะ ย้ายมาบ่อตะโขง
มุม ต้องชะโงกนิดนึงนะครับ
นี่เขาย้ายมาทางนี้แล้ว หาไม่เจออีกเช่นกัน สะบัดน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
ไวมากฮะเวลาจับปลา
ยังมีอะไรที่กินปลาอีกบ้าง
บอก <coughs> มีตะภาพยักษ์ฮะตะภาพม่านลาย
พี่กิติพงศ์ ตะภาพม่านลายอันนี้ก็ไม่เคย เห็นมาก่อนเหมือนกันได้ยินชื่อก็แปลกใจแล้ว ตัวเขาจะเป็นลายๆนะคะ
ถึงชื่อม่านลายเดี๋ยวดูเวลากินเร็วมากนะครับมันจะฉก
อุ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ ใช้วิธียืดคอออกไปฉกกลับเข้ามานะคะ
ฉกแล้วก็ดูด แล้วข้างหลังนี้จะเป็นพว
ข้างหลังนี้คือ
กตะภาพน้ำพวกนี้เป็นชนิดพันธุ์หายาก
อ๋อ
ผมชอบพวกเต่าตะภาพชอบสัตว์น้ำนะฮะถือว่านี่เป็นของสะสมมา
ค่ะ
นานมาก
โอ้ยตัวนี้เหลืองนวลมาเลย
ตัวนี้ก็พิเศษมากครับ
ยังไงคะ
มีแค่3ตัวในโลกตอนนี้พวกนี้มันเป็นตะภาพที่เจอในธรรมชาติผ่าเหลา คือนานๆจะเจอสักครั้งหนึ่ง
ความพิเศษของเขาคืออะไรอะคะ
คือธรรมดามันจะเป็นสี
สีน้ำตาล
ฮะนิ่มผ่าเหลาขึ้นมาคือต้อง เป็นหมื่นๆตัวถึงจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนตัว
สีสันเธอ จัดจ้าน อายุประมาณเท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้ น่าจะ15 ปีได้แล้วฮะ เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กฮะได้มาตั้งแต่เล็ก เอ้ามาอันนี้ ได้ถูกท่าหน่อย เนี่ย
อ๋อย น่ารักจัง
ลองเลยฮะน่ารักมาก แม่
อ๋อหยิบเองหยิบเองด้วย
หยิบเองเลย เอาใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นโอ้ย
ใครว่าสล็อตช้าคะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย โอ้ย
บอกเร็วๆหน่อย
ตกลงว่าเราช้ากว่าสล็อตซะแล้วค่ะ
ยื่นมือ
กินเองเลย เป็นครั้งแรกในชีวิต โอ้ยโอ้ย อาจารย์ ตอนนี้มีอยู่กี่ตัวคะสล็อต
ตัวผู้อยู่กรงนี้ฮะแยกกัน
อ๋อต้องแยกเหรอคะ
ถ้าไม่แยกลูกตายหมดฮะเมื่อก่อนเราไม่รู้
โอ้ยอันนี้ปลา
เอ้า
ช่อน
ผิดจังหวะอีกผิดจังหวะอีก
อเมซอนใช่ไหมคะตัวแดงอุ้ยเสียงฮุบดังมากอะ Home Zoo มีป้ายข้างบนด้วยนะคะ 2002เหรอคะ
ครับคือปีที่สร้าง
สร้างที่นี่นะคะ
20 ปี
อันนี้ที่เรามองจากข้างบนนะคะคุณผู้ชมตะภาพน้ำม่านลายตัวใหญ่มาก130กิโล ค่ะแล้วอย่างที่พี่กิติพงศ์บอกอันนี้ค่ะ คือ ใบอนุญาตมีสัตว์ ไว้ในครอบครองนะคะซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่ได้มาจากการเพาะพันธุ์เนี่ยนะคะเพราะว่าพี่กิติพงศ์เนี่ยเขาเลี้ยงมาตั้งแต่
2525ที่เริ่มเลี้ยงจริงจัง
25 วันนี้สนุกมากเลยค่ะพี่กิติพงศ์ระหว่างที่เดินดูนี่ก็ได้รับประสบการณ์ที่ไม่เคยได้รับที่ไหนมาก่อนไม่ว่าจะเป็นป้อนอาหารน้องฮันนี่
ครับ
<laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะดิฉันว่าถ้าเด็กๆได้มาเที่ยวนี่คงจะเพลินไม่น้อยสำหรับการมาศึกษาเรื่องของชีวิตสัตว์ที่นี่ถ้าสนใจยังไงคะให้โทรมาก่อนไหมหรือยังไงดีคะ
ครับ คือผมคิดว่าจะเปิดอีกทีก็หลังปีใหม่อะฮะ
ค่ะ
ถ้าถึงตอนนั้นก็ โทรเข้ามานัดหมายแล้วกันนะฮะ โดยทั่วไปผมเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
เปิดวันละ3รอบคือ 11 โมงบ่ายโมงแล้วก็บ่าย 3 โมงนะฮะ
แบ่งเป็น3 รอบค่ะ
ครับ เที่ยวหนึ่งจะรับได้ไม่เกิน15คน ต่อเที่ยวนะฮะ
ค่ะ
จะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่า สำหรับคนที่จะมาถ้าติดพวกผักพวกผลไม้มาป้อนสัตว์เพื่อถ่ายรูปก็
อย่างที่บอกติดผักผลไม้มาด้วยเผื่อจะได้มาป้อนน้องเต่าป้อน
นะ ครับ ใช่ฮะเพราะว่าสัตว์ก็จะไดู้มาคุกคีกับคุณมาหาคุณซึ่งใกล้มาอย่างใกล้ชิดนะฮะ
หน อะไร ค่ะต้องรอหลังปีใหม่ก่อนนะคะถ้าอยากทราบความเคลื่อนไหวของ Home Zoo เข้าไปติดตามได้จากในเพจใช่ไหมคะ
ครับ
Home Zoo นะคะไปดูได้ในนั้นเนี่ยพี่กิติพงศ์เขาจะลงรายละเอียดต่างๆไว้นะคะ
ครับโฮมซู ครับ แล้วก็ใน Facebook ผมนะฮะกิติพงษ์จารุธานินจะมีข่าวมีอะไร
ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงธรรมชาตินะคะ
สม่ำเสมอครับ ครับ ครับ
อันนี้ไปติดตามได้สำหรับใครที่ชอบสายเรื่องของสัตว์นะสัตว์เอ็กโซติกแบบนี้นะพี่กิติพงศ์เขามีรายละเอียดอธิบายไว้ในเพจทั้ง2เพจนี้นะคะสำหรับวันนี้รบกวนพี่กิติพงศ์มาทั้งวันแล้วเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นลาพี่กิติพงศ์ตรงนี้แล้วกันนะคะวันหลังจะมาเยี่ยม
อืม ได้ครับ
Home Zoo ใหม่นะคะ
ได้ครับ ได้ครับยินดีมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลาคุณผู้ชมไปด้วยนะคะไว้เดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนอีกตามนะคะจาก JS100 all around ค่ะ
ครับ